สวยงามมากนะครับ ดูนะครับน้ำสีขุ่นๆมัวๆนะครับ อันนี้คือการวางไข่นะครับ การพ่นนะครับพ่น น้ำนะครับ เพื่อที่จะวางไข่ของปลานะครับ สีขุ่นๆมัวๆนะครับ เพื่อนๆเขาจะหันได้ชัดเลยนะครับ ดูลักษณะกับตัวผู้กับตัวเล็กๆนะครับ ตัวเมียจะตัว ตัวใหญ่นะครับ พึ่งกับลงลังลงวางไข่เลยนะครับ กำลังบีบไข่อยู่นะครับเพื่อนๆ เขาจะต้องดูแลจะอีไปสามวันนะครับนำคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ เขามาดูแลนะครับ เพื่อที่จะอนุบาลป่านะครับ เพื่อได้วางไข่ต่อไปนะครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ปะกันอีกแล้วนะครับ ในจ่องวิถีคนดอยนะครับ ก็วันนี้ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูนะครับ พฤติกรรมนะครับ หรือว่าปรากฏการณ์นะครับปลาปีกแดงวางไข่นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่เดือนมีนาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ซึ่งก็ตรงกับ วันพระใหญ่นะครับ ก็นี่วันนี้ก็เกิดนิมิตหมายอันดีนะครับ ก็เป็นปรากฏการณ์นะครับปลาปีกแดงวางไข่นะครับ ซึ่งตรงกับวันพระพอดีนะครับ วันพระใหญ่นะครับ วันพระใหญ่นะครับ ก็ ก็มีปลาปีกแดงนะครับวางไข่ที่พิกัดลำน้ำมางนะครับบ้านผาสุกเฮานะครับ ก็เป็นเขตสงวนพันธุ์ป่าพิเศษนะครับเพื่อนๆโอ้เนาะกำลังเลี้ยงหลายเลยนะครับขึ้นกำลังขึ้นเลยนะครับตีสี่กว่าๆนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูนะครับ โอเคไปดูครับเพื่อนๆ นะครับนี่เป็น ปลาตัวเมียนะครับ ก็ขึ้นวางไข่ ระยะกระชั้นชิดเลยนะครับเพื่อนๆ
มาหาง มึงบ่พ้นมึงเหรอนั่น
ก็นี่คือบรรยากาศนะครับเพื่อนๆ ปลาปีกแดงวางไข่นะครับ โอ้พิกัดนะครับ
อ๋อมาถึง
ในบ้านผาสุกเขานะครับเพื่อนๆ โอ้โห อันนี้สามารถเดิน เข้าไปหาระยะระยะคืบได้เลยนะครับเพื่อนๆ
ว่าค่ะคุณ พอแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้โห
ไม่เตือนเลย
เพื่อน เยอะมากเลยนะครับ
ไม่หลงตั้งเหมือนเหรอ
อือหือ อันนี้กำลังขึ้นวางไข่เลยนะครับเพื่อนๆ สามารถเข้าไป จับได้เลยนะครับ แต่เขาก็จะบ่จับเลยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าจะทำปลาทำให้ปลาตื่นตกใจนะครับ อาจจะหนีลงวังไปได้นะครับ ก็ข้อควรที่เขาจะระวังระวังนะครับ ก็คือ ห้ามนะครับ ห้ามจับนะครับ หรือว่าทำให้มันตายได้นะครับ ครับเพื่อนๆสังเกตครับเพื่อนๆ สีขาวๆเต็มเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้โห ก็เวลาขณะนี้นะครับ ก็เวลาตีสี่นะครับตีสี่กว่าๆนะครับ ของวันที่ยี่สิบห้านะครับ ขออภัยครับวันที่เสาเสาเสาสี่นะครับเสาสี่นะครับ เดือนมีนาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ดนะครับ ก็พิกัดก็เป็นลำน้ำมังบ้านผาสุกนะครับก็มีปลาปีกแดง วางไข่นะครับ โอ้โหระยะชันกระชั้นชิดเลยนะครับเพื่อนๆ ก็แสงอาจจะบ่เพียงพอนะครับ บ่ชัดเจนต่อใดนะครับ อันนี้ก็สามารถจับได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองสัมผัสเล็กๆน้อยๆนะครับให้เพื่อนๆดูนะครับ นะครับเนี่ยนะครับ โอ้โห ทำให้มันตื่นนะครับ เยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆ ไข่วางเต็มเลยนะครับ นอนเรียงรายเต็มนะครับ ถ้าเป็นเป็นตอนกลางวันนะครับคงจะได้ภาพที่สวยงามกว่านี้นะครับ โอ้โห สดสดร้อนๆนะครับพี่น้อง ขอฝากฝากถึงเพื่อนๆนะครับที่อยู่ในต่างพื้นที่นะครับที่จะต้องอยากเข้ามาชมนะครับ วันนี้อาจสายๆก็อาจยังจะ ได้หันอยู่นะครับในการขึ้นวางไข่ของปลาปีกแดงชนิดนี้นะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี เฮานะครับท่านใดที่ต้องการจะมาดูหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ก็อยากจะเข้ามาดูนะครับก็เชิญมาได้นะครับก็พิกัดนะครับก็เป็นลำน้ำมางนะครับ ก็เขตพันสงวนพันธุ์ป่าพิเศษนะครับบ้านผาสุกเฮานะครับ โอ้พี่น้องพอกันนะ หลายขนาดนะครับ โอ้โหตัวใหญ่นะครับพี่น้องนอนเลี้ยงลายเลยนะครับ ครับนี่กำลังคืนเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูตัวกองใหญ่ๆนะครับ ที่ป่า วางเรียงรายเลยนะครับเพื่อนๆ ครับ ระยะกระชั้นชิดเลยนะครับเพื่อนๆ ปีกแดงนะครับ โอ้โห สังเกตง่ายๆนะครับเพื่อนๆ คำว่าปลากองนะครับก็จะนอนกันเป็นกองเรียงรายเลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นช็อตเด็ดนะครับในปีนี้เลยนะครับ ก็มาค้าก่อนนะครับผมก็ไม่ได้ภาพนะครับ นะครับก็ปลาปีกแดงนะครับวางไข่นะครับเช้าตรู่วันนี้นะครับ ก็ อีกสักพักหนึ่งนะครับ เขาก็จะใกล้สว่างนะครับเขาก็จะ ทางกรรมการหมู่บ้านนะครับหรือว่าชลบนะครับ ก็เข้ามาดูแลรักษานะครับก็ระวังว่าเพื่อที่จะ บ่ให้ผู้คนมาลักนะครับมาทำร้ายนะครับ แต่โดยรวมแล้วนะครับก็พี่น้องเจ้าบ้านนะครับ ที่เปิ้นไปพบเจอนะครับหรือว่าไปหันนะครับ ก็จะมาแจ้งทางผู้นำชุมชนนะครับ ก็จะบ่มีการทำร้ายนะครับ ก็เขาก็มีกฎระเบียบอยู่นะครับในการดูแลรักษากับผู้ใดฝ่าฝืนนะครับหรือว่าลักขโมยนะครับก็จะมีกฎปรับรายละ ห้าพัน บาทนะครับหรือว่า ต่อคนนะครับ นี่นะครับถ้าเขาบ่ดูแลนะครับก็จะทำให้ ปลานี่ ตายได้นะครับนอนนี่คือหมดเรี่ยวแรงนะครับเดี๋ยวผมจะ ไป ช่วยนะครับช่วย น้องปลานะครับ ลงน้ำนะครับ เอ้ยนะครับ ไปไปไป นะครับเขาจะเห็นว่าปลาแต่ละตัวนะครับที่มันขึ้นมาวางไข่นะครับก็จะหมดเรี่ยวแรงนะครับ มาเกยตื้นนะครับเพื่อนๆเนี่ยเกยตื้นแบบนี้นะครับ เกยตื้นก็จะทำให้มันหมดเรี่ยวแรงแล้วก็ตายไปในที่สุดนะครับ เพราะถ้าเขาบ่ได้มาช่วยเหลือมันนะครับ โอเค นะครับมีแต่โซนปลานะครับ ปลาทั้งนั้นนะครับเพื่อน โอ้โห ก็เจ้าวันนี้นะครับก็สดใสมากเลยนะครับ หนาวนิดๆนะครับถึงจะเป็นหน้าฮ้อนนะครับ โอ้โห โอเคนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งครับรอสว่างกับนี่นะครับผมก็จะเก็บภาพสวยๆมาให้เพื่อนๆได้ดูอีกสักรอบนะครับ นะครับก็สังเกตง่ายๆนะครับในช่วงเทศกาลปลาอ้องนะปลาปลาอ้อนะครับหรือว่าปลาวางไข่นะครับเขาก็จะหันฟองนะครับฟองของ การตีไข่นะครับ ตีฟองน้ำเป็นไข่นะครับเนี่ยไหลมาเยอะมากอย่างนี้นะครับก็เป็น เป็นสิ่งที่ว่าเป็นลางบอกเหตุเลยนะครับว่าจะมีการวางไข่ของปลาปีกแดงชนิดนี้อย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวเขาไปดูพื้นที่นะครับใกล้ๆอีกรอบนึงครับน้ำจะขุ่นมากเลยครับเพื่อนๆ โอ้โหดูครับ สังเกตนะครับเพื่อนๆหันหมอกสายหมอกนะครับหมอกลงจัดเลยนะครับเนี่ย ครับเพื่อนๆ โอ้โห ตีห้ากว่าแล้วนะครับเพื่อนๆ นะครับ ปูปลาทั้งนั้นนะครับเพื่อนๆเนี่ย โอ้ เรียงรายนะครับเต็มเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะไปเก็บภาพใกล้ๆให้เพื่อนๆพอนะครับ ชัดแจ๋วเลยนะครับเพื่อนๆ ปีหนึ่งนะครับอาจจะขึ้นวางไข่ถึง สี่ถึงห้ารอบได้นะครับ ก็ตามรับน้ำมังนะครับ ก็สังเกตง่ายๆนะครับอุณหภูมิของน้ำมังนี่จะเป็นน้ำที่ อุ่นนะครับ <coughs> อุ่นแล้วก็ ปลาจะขึ้นวางไข่นะครับเคยตื้นนะครับ นะครับที่สีขาวๆทั้งนั้นนะครับคือปลานะครับปลาวางไข่ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อน เดี๋ยวผมจะซูมให้พอนะครับ สวยงามนะครับ เป็นความสวยงามของทางธรรมชาตินะครับเพื่อน ก็ ช่วยกันดูแลรักษานะครับเพื่อนๆถ้า ท่านใดพบเจอนะครับที่ว่า อ่านวางไข่ในหมู่บ้านใดนะครับก็ช่วยกันดูแลรักษานะครับเพื่อที่จะ ได้ให้ลูกหลานนะครับในอนาคตเขาได้หันนะครับในการวางไข่ของปลาปีกแดงชนิดนี้นะครับ ก็ส่วนมากนะกระทั่งเขต พื้นที่บ่อเกลือเขานะครับก็จะมีการดูแลรักษา มาเรื่อยๆนะครับมาหูกี่ชั่วอายุคนแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็จะดูแลรักษาตลอดนะครับเพื่อที่จะคือมันอยู่คู่กับชุมชนเขาต่อไปนะครับเพื่อลูกหลานเขาจะได้มี ปลา ได้กินในอนาคตนะครับลูกหลานปลานะครับ โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยนะครับเพื่อนๆ โอเค สวยงามสวยงาม น้ำสว่างแต่ครับตอนนี้นะครับ หมอกก็ลงจัดมากเลยนะครับลงหนามากเลยนะครับเพื่อน สวยงามมากนะครับดูนะครับน้ำสีขุ่นๆมัวๆนะครับอันนี้คือการวางไข่นะครับ การพ่นนะครับพ่น น้ำนะครับเพื่อที่จะวางไข่ของปลานะครับสีขุ่นๆมัวๆนะครับเพื่อนๆเขาจะหันได้ชัดเลยนะครับดูลักษณะกับตัวผู้กับตัวเล็กๆนะครับตัวเมียจะตัว ตัวใหญ่นะครับ พึ่งกับลงลังลงวางไข่เลยนะครับ กำลังบีบไข่อยู่นะครับเพื่อนๆ เขาจะต้องดูแลจะอีไปสามวันนะครับนำคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับเขาดูแลนะครับ เพื่อที่จะอนุบาลป่านะครับเพื่อได้วางไข่ต่อไปนะครับ โอ้โห เริ่มสว่างมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ อืม นะครับเพื่อนๆนะครับนะครับนะครับ เสียดายนะครับ แปดเปิดไม่ได้นะครับเพื่อนๆ สวยงามมากเลยนะครับ หนึ่งเดียวนะครับในบ่อเกลือนะครับที่มีปลาปีกแดงวางไข่นะครับเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าเขามีแหล่งอนุรักษ์พันธุ์ปลาถึง สองวังนะครับมันก็เลยหลายนะครับเพื่อนๆ เปียกหมดแล้วเปียกหมดแล้ว ดูทางตัวนี้นะครับหมดเรี่ยวแรงเลยนะครับนอน แอ่งแม่งเลยนะครับ อืม อืม อ่าตอนนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็เริ่มสว่างนะครับสว่างละนิดหน่อยนะครับ ก็ห้าตีห้ากว่านะครับเกือบจะหกโมงแล้วนะครับบรรยากาศบรรยากาศนะครับก็ หมอกลงหนานะครับ โอ้นี่บรรยากาศที่ผมยืนอยู่นะครับเพื่อนๆอาจจะมัวๆนะครับเพราะว่าแสง ยังบ่ถึงเจ้านะครับ โอเคครับเดี๋ยว <laughs> โอ้น้องปลามา ตามนะครับ ตามแข้งนะก็เกยตื้นเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย โอ้ทั้งมืดนะครับน่าสงสารนะครับ เดี๋ยวจะ ไปช่วยนะครับ ก็บริเวณที่ผมนั่งอยู่นี่นะครับเพื่อนๆโอ้โหกินข้าวคุ้งนะครับข้าวของกินปลานะครับ นะครับดูดูไข่นะครับเพื่อนๆบริเวณนี้นะครับข้อควรระวังอีกอย่างนะครับในการเข้ามาชมนะครับก็ อย่าเข้าบริเวณนะครับพื้นที่ที่ปลาวางไข่นะครับนอกจากกรรมการหมู่บ้านนะครับที่เข้ามาดูแลนะครับเพราะว่าจะทำให้นักท่องเที่ยวหรือผู้คนที่เข้ามาชมนะครับจะมาเหยียบไข่นะครับไข่ปลานะครับ นี่นะครับลักษณะไข่ปลานะครับ โดน ปลานะครับ กระพือขึ้นมาวางไข่นะครับแล้วก็ โขดหินนะครับตามโขดหินต่างๆนะครับก็มีปลาเล็กปลาน้อยนะครับขึ้นมา กินนะครับนี่ทำให้ปลาที่เกยตื้นนะครับเพื่อน โอ้ปลาเกยตื้นนะครับ หมดเรี่ยวหมดแรงนะครับเดี๋ยวผมจะช่วยน้องๆนะครับน้องๆปลานะครับ ปล่อยลงไปในแม่น้ำนะครับ จับก้อยๆนะครับ ว้ายเปียกหมดเลย นะครับช่วยน้องปลานะครับ ได้ลงไปลงไป อ้อ นะครับ โอเค ไปดูกันนะครับดูกันต่อนะครับเพื่อนๆตัวที่ผมช่วยไปตะกี้นะครับเพื่อนๆ เกยตื้นนะครับ บรรยากาศเช้านะครับหมอกลงหนานะครับ ก็ท่ามกลางนะครับนี่ที่ท่านผู้ชมนะครับกำลังมองเห็นนะครับ ก็เป็นปลาปีกแดงนะครับขึ้นวางไข่แล้วนะครับ อันนี้คือเขา ปลอดแสงนะครับ อันนี้ผมเปิดแสงให้เพื่อนๆดูนะครับ กองนอนกองเลี้ยงไร้เต็มเลยนะครับเพื่อนๆ มีแต่ฝูงปลานะครับเนี่ยเห็นสะท้อนแสงสีขาวๆปลาทั้งนั้นนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นความสวยงามทางธรรมชาตินะครับ ของพี่น้องชุมชนเขานะครับที่คอยดูแลรักษานะครับ โอ้ สวยมากเลยนะครับเพื่อนๆ ปลากองนะครับปลากอง ความสวยงามทางธรรมชาตินะครับเพื่อนๆโอ้โห ภาพบรรยากาศสวยๆงามๆนะครับเพื่อนๆ หนึ่งปีนะครับก็จะได้เห็นไม่กี่ครั้งเองนะครับ ความสวยงามของปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับปลาปีกแดงวางไข่นะครับเพื่อนๆ โอ้โห กำลังวางไข่เลยนะครับเพื่อน เยอะมากเลยนะครับ ดู โอ้โห เยอะมากแล้วครับเพื่อนๆ กำลังขึ้นวางไข่เต็มเลยนะครับ นอนเต็มเลยนะครับ นะครับก็ตอนนี้ก็สายแล้วนะครับ ก็ประมาณเริ่มหกโมงกว่านะครับเกือบเจ็ดโมงแล้วนะครับ ก็ปลาปีกแดงก็ยังวางไข่อยู่นะครับเพื่อนๆ โอ้โห ถ้าแสงสว่างนะครับสว่างเกิดขึ้นแล้วนะครับก็เขาจะเข้าใกล้บ่ได้นะครับปลาปีกแดงวางไข่นะครับ นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศ สวยๆงามๆนะครับที่เก็บภาพงามๆมาให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ โอ้โหสวยนะครับเพื่อนๆ ก็ มีหลายจุดนะครับพอสมควรนะครับที่วางไข่นะครับมองไว้ไกลๆนะครับนี่ก็เห็นฝูงปลาทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ผมก็คงจะจะบอรบกวนปลาหลายแล้วนะครับ ก็จะฝากนะครับเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่ จะเข้ามาชมนะครับ หรือว่านักท่องเที่ยวนะครับท่านใดที่จะเข้ามาชมมาดูนะครับ ปลาปีกแดงวางไข่นะครับพิกัดก็เป็นบ้านผาสุกนะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับ ก็ห้ามจับนะครับ หรือไปทำลายไข่นะครับ พันธุ์ปลานะครับ ก็จะมี เขาจะมีคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ คอยดูแลนะครับ ดูแลเพื่อที่จะ บ่ให้มีการลักนะครับ ลักปลานะครับ ในพื้นที่นะครับ ก็จะเฝ้าอยู่ประมาณสักสามวันนะครับ เพื่อที่จะให้ไข่ปลาที่อนุบาลนะครับ ที่มันผสมพันธุ์แล้วนะครับ จะได้มีชีวิตรอดนะครับ เพื่อที่จะอยู่คู่ชุมชนกับบ้านเฮาต่อไปนะครับ นะครับ ก็จะได้แล้วนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจนะครับ ในช่องวิถีดอยถีคนดอยนะครับ หรือว่าทาง YouTube นะครับ ก็วิถีคนดอยนะครับ ทาง TikTok นะครับ วิถีคนดอยเหมือนกันนะครับ ก็คงจะฝากเพื่อนๆนะครับ ก็ ในการเที่ยวชมนะครับ ก็ขอให้มีความสุขกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ